สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของประชานิยมนะคะงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ 2568 เด่นหน้าปก4ตัวงวดนี้น่าสนใจมากนะจ๊ะ 4589 ค่ะเนื่องจากงวดที่แล้วเขาหลุดบนนะคะ หนีไปลงล่างยังไงงวดนี้ต้องมาบนแน่เลย4ตัว ชุด2ตัวแคปได้แคปนะคะเยอะมากเลย เสียงไม่ค่อยดีแล้วค่ะเสียงแหบแล้วไอเจ็บคอด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ถ้าหากว่าได้ยินเสียงอะไรรบกวนแสดงว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ทางนี้ฝนตกทั้งวันเลยครึ้มมากเลย งวดนี้จ้า จะอยากไปแบบเร็วๆเร็วๆเพราะเหนื่อยงวดที่แล้วค่ะหน้าปก2 3 6 7 7ติดล่างนะคะงวดที่แล้วออก8 7ล่างให้7 8ประมาณนี้ค่ะ ประชานิยม หน้าแรกดัชนีชี้โชครายวัน ดูเลขหยดเทียนงวดนี้ หยดเทียนหลักสิบบน03492แล้วก็2578งวดที่แล้วไม่เข้านะคะทั้งบนทั้งล่างนะ ของเก่าค่ะ ของใหม่ โครงสร้างบน16ชุดค่ะ เลขดับให้7นะคะบนนะ แล้วก็ล่าง16ชุด ดับให้2ล่างนะคะ ให้ดับ2นะคะล่าง ดูของเก่าค่ะงวดที่แล้วเข้า98ตรงๆเลย ดับก็เข้านะล่างหลุดนะคะไม่เข้านะ มังกรไฟค่ะ เอาครึ่งเล่มก่อนมังกรไฟ รางวัลที่1 158 3ตัว เน้น1กับ5นะคะ แล้วก็หลักร้อย หลักร้อยบน1458ข้อมูลเลขท้าย2ตัวท้ายมี3 7 9เน้น7กับ9มังกรไฟ มังกรไฟงวดที่แล้วบนลงล่างล่างขึ้นบน มี7บนให้2 7 9 7มาที่ล่างนะคะ นี่ข้อมูลล่างก็หลุดนะงวดที่แล้วนะ อาจารย์ชัยแน่นอน อาจารย์ชัยแน่นอนข้อมูล1รางวัลที่1เด่น4ตัว3 4 5 8เลขท้าย2ตัวรัฐบาล2479อาจารย์ชัย ชุด2ตัวบนล่าง แล้วก็เม็ดเดียว ชุดเดียว80กับ41ข้อมูลอาจารย์ชัยงวดที่แล้วค่ะเข้าที่ ข้อมูล2ตัวท้าย2ตัวล่างให้เข้านะคะ8นะ แต่ว่า บนหลุดนะคะ สลากออมสินธกส.ค่ะ ออมสินเด่น0กับ7ธกส.เด่น1กับ6บนให้ที่1ล่างให้ที่6ธกส.
ต่อไปน้าเสือค่ะน้าเสือจัดให้ ดูครึ่งเล่มก่อนน้าเสือ เด่น3 5 6 9เน้น5นะคะบนและก็ล่าง4ตัวมี2 4 6 7เน้นที่7นะคะน้าเสือ ข้อมูลบนข้อมูลล่าง2ตัวบน มี51 52 53 59ล่าง น้าเสือให้73 74 76 78เด่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะเสือ8 8ก็มาบนนะคะ ออก8 9 8ตรงนี้ให้เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วเด้อจ้า ทั้ง78ทั้ง98งวดนี้จ้า6 6มาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว นะเสือ งวดที่แล้ว8มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้6นะคะ8จ้ะงวดนี้6ชนกัน งวดที่แล้วให้8ชนกัน8ก็มาทั้งบนทั้งล่าง98 87ฝนก็ตกดีจังเลย ทิพย์อุบล ทิพย์อุบลเด่น049บนนะคะ ล่างทิพย์อุบลให้136เน้น3กับ6ทิพย์อุบล บนก็เข้าหลักร้อยก็เข้านะคะงวดที่แล้ว ล่างลุด ล่างมี9ด้วยนะทิพย์อุบล หลักร้อยงวดนี้0459ค่ะ ต่อไปเลขประชานิยมเด่น2ตัวมาตัว เด่น2กับ7ค่ะและก็ล่างให้1กับ5ประชานิยม ประชานิยม งวดที่แล้วตรงๆเลยฮะ2ตัวละ2ตัวบนนะคะ985ให้598ตัวเขาเน้นด้วยนะ แล้วก็ล่างก็มี8ด้วยนะจ๊ะออก87จ้า2ตัวให้5กับ8จ้า เลขประชานิยม ดูอาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยได้แอดออกไปดูได้ยินเสียงรถ ใครมาเบิ้ลหน้ารถทางเข้าบ้านไม่มี อาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยเด่น2กับ9ค่ะ มี2 1 2 5 1 9 2 9 2 6 2 8 5 9 8 9ค่ะ อาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยตรงนี้ เด่นหลักร้อยบน4ตัวมี1 4 6 7ค่ะงวดที่แล้วเข้า เขาเข้าบ่อยหลุดบ่อย3 ทุ่มหรือยังเนาะ งวดที่แล้วอาจารย์ศิลามณีให้เข้าตัวเด่นนะคะ9นะ แล้วก็หลักร้อยตรงนี้ก็เข้านะคะ8ทวีโชคลาภค่ะ เด่น3ตัว มี1 4 8งวดนี้ เบิ้ลระวังเบิ้ล งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ2ตัว3ตัวไม่เข้านะ ทวีโชคลาภ ศูนย์พญาเลขค่ะครั้งนี้ รางวัลที่1เด่นหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้ ชุดเดียว72อีกข้างหนึ่งข้อมูลรางวัลเลขท้าย ศูนย์พญาเลข เม็ดเดียว38 ข้างบนหลุดนะคะศูนย์พญาเลข งวดที่แล้วค่ะ บนหลุดนะคะ แนวทางบนหลุดแล้วก็ล่าง จะเข้าที่ล่าง87เข้า87นะจ๊ะเม็ดเดียวไม่เข้านะ หน้าที่สุดท้าย เด่น6 6 0 6 3 6 5 6 7ค่ะชุด3ตัว1 6 3 4 6 7แล้วก็8ให้8ล่าง มี18 48 78 98ค่ะทางงวดที่แล้วเรียบร้อยเลยมีเต็ม8 8บน8ล่าง นาทีสุดท้ายงวดที่แล้วก็ปังอยู่นะ เข้านะคะ ให้เน้นให้ที่9มี98ด้วย3ตัว398ประชานิยมเข้าทั้งเล่ม หน้านี้ศิษย์เอกคุณอินค่ะโอ้ยฝนตกอีกแล้ว ศิษย์เอกคุณอินเด่น026ค่ะ ถ้าอยากจะแคปได้จ้ะ งวดที่แล้วศิษย์เอกคุณอินเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย87 89นะ งวดนี้ค่ะ โชค10หน่วย จบการรีวิวหนังสือประชานิยมงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแข่งกับฝนแล้ว